ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะหากท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายกับอาจารย์สมบัติวงศ์กำแพงค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 02 338 3834 6 นะคะ
ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่เราค้างเรื่องของผัวเมียอยู่นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่หรือว่าอย่างเราเองเนี่ยเวลาเขาทะเลาะกันไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งหรอก
อ่าอ่า ครับ ใช่
นะคะ
แม้กระทั่งคดีที่ สามีภรรยามีเรื่องมีราวกันเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เคสอย่างนี้เวลามาปรึกษาทนายความเนี่ย
อืม
จะเป็นเคสที่เป็นเรื่องปัญหาทุกข์ใจอ่ะ
ค่ะ
จะไม่เล่าข้อเท็จจริงหรอกครับเล่าความรู้สึก
<laughs> ค่ะอยากระบาย
แล้วนั่งคุยกันครึ่งวัน3
ค่ะ
ชั่วโมงก็ยังไม่จบ
อืมนะคะ
มันเป็นเรื่องที่เครียดเสร็จแล้วเวลาจะฟ้องหรือไม่ฟ้องจะทำอะไรไม่ทำอะไรแล้วลูกจะอยู่กับใครจะแย่งลูกแย่งทรัพย์สินโอ้โห
อืมอืม ค่ะ
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีปัญหา
นะบางคนเขาบอกว่ามันทั้งรักทั้งเกลียดไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ
แล้วพอฟ้องไปถึงศาลเนี่ยการเจรจานี่ก็โอ้โหใช้ระยะเวลานาน
อืม อืม นะคะเดี๋ยวจะฟ้องเดี๋ยวจะไม่ฟ้องเอ๊ะเห็นแก่ลูกหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ
เหนื่อยเครียด อีกอย่างหนึ่งก็จะมีความรู้สึกว่า นักกฎหมายส่วนใหญ่เองเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำคดีครอบครัว
อืม อืม
ถ้าเป็นคดีที่ทำแล้วสร้างครอบครัวโอเคอย่างนี้ถือว่า
ค่ะ อืมอืมอืม
เราทำด้วยความสบายใจ
ค่ะ
แต่เป็นคดีที่ฟ้องเพื่อทำลายครอบครัวฟ้องเพื่อหย่าฟ้องเพื่อแยกทางกันอยู่ฟ้องเพื่อแย่งลูกกันเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็ลำบากใจ
อันนี้ทำด้วยความไม่สบายใจ
<laughs> นะคะตอนนี้คุณจันเพนมาแล้วค่ะอาจารย์คะคุณจันเพนนะคะปรึกษาเรื่องของมรดกค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม
จะปรึกษาเรื่องแบบมรดกอะค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะ
ครับ
เออแบบทีนี้น้องแบบแม่เขาแบ่งมีลูก 10 คน
10 คน
ค่ะ
แล้วแม่แบ่งให้ลูกแค่3
ครับ
คน
ครับ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ลูกชายคนที่แม่เขาแบ่งให้แล้วก็เสีย
ค่ะ
ครับ
และเสียทีนี้หลานเขามาฟ้อง เป็นผู้รับมรดก
ค่ะ
หลานก็คือลูกของลูกชายที่เสียนี่นะครับ
ก็คือลูก
ใช่ใช่
ครับเขามาขอศาลตั้งเขาเป็นผู้จัดการมรดก
ใช่
ครับแล้วเป็นไง
ทีเนี้ยเขาจะฟ้องเอาสู่เอาที่ดินของที่แม่ให้ด้วยของพ่อ
อืมอืม
แล้วไม่ใช่ที่แบบสินสมรสมีเขามีสิทธิ์ไหมคะ
เอาอย่างนี้นะครับถ้าแม่ยกทรัพย์สินของแม่ อันนี้ให้ตั้งแต่ตอนแม่ยังมีชีวิตอยู่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะตอนนี้แม่ก็ยังมีอยู่
พอแม่มีชีวิตอยู่พอยกให้ใครปุ๊บเท่ากับลูกๆคนอื่นไม่ได้อันนี้ไม่เรียกว่ามรดก
ค่ะ
แต่เรียกว่าเป็นการยกให้ เพราะฉะนั้นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ยกทรัพย์ให้ใครถือว่าจบตามนั้น
อืม
แล้วหลานก็มีสิทธิ์ฟ้องใช่ไหมคะ
นะครับเอาล่ะตอนนี้แม่ยกให้เขาไป
ใช่ใช่
ตัว เขาก็ได้สิทธิ์โดยสมบูรณ์ต่อมาเขาเสียชีวิต
ค่ะ
พอเสียชีวิตเสร็จปุ๊บทรัพย์ที่พ่อแม่ยกให้เขาเนี่ยมันก็จะตกไปยังลูกหลานเขาครับ
อืม
จะไม่ย้อนกลับขึ้นมาที่พี่น้อง
ค่ะ
มันจะไปที่ลูกหลานเขาส่วนหนึ่งไปที่คู่สมรสของเขาส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะวิ่งย้อนกลับมาพ่อแม่ของเขาถ้ายังอยู่
เขาต้องให้คืนต้องคืนให้แม่เขาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช่คืนครับหมายถึงว่าเขามีทรัพย์สินเท่าไหร่ถ้าเขาตายเนี่ย
ใช่
พ่อแม่มีสิทธิ์
อืม
คู่สมรสมีสิทธิ์ลูกของเขามีสิทธิ์เอาจำนวนคนนะครับถ้าพ่อหนึ่งแม่หนึ่งเมียหนึ่งก็เป็น3ลูก3สมมุตินะฮะ
ค่ะ
ค่ะลูก
ก็รวมกันเป็น6 ทรัพย์สินเขามีเท่าไหร่เอา6หาร
อืม ค่ะ
แม่ก็จะได้ส่วนหนึ่ง1 ใน
แม่ก็จะได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
6 แม่ได้1 ใน6พ่อได้1ใน
ค่ะ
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 6นะครับภรรยาเขาก็ได้1ใน6ลูกก็ได้1ใน6ทุกคนได้เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ตัวทรัพย์สินทั้งหมดของเขาเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะแบ่งอย่างนี้1ใน6เนี่ยต้องแบ่งครึ่งให้กับภรรยาเขาก่อน
ค่ะ
อืม
นะครับภรรยาเขาเอาไปครึ่งหนึ่งก่อน
ค่ะ
และไอ้ครึ่งที่เหลือของคนตายเนี่ยเอา6หาร
อื
อ๋อ
ม
อ๋อ
ครับก็จากแทนที่จะเป็น1ใน6มัน
ค่ะ
ค่ะ
กลายเป็น1ใน
ค่ะ
3นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งถามว่าคุณพ่อคุณแม่มีสิทธิ์ไหมถ้ายังมีชีวิตอยู่แล้วลูกตาย
ค่ะ
อืม
มีสิทธิ์มรดกของลูก
สมมติเราเรียกจะเรียกคืนนี้ได้ไหม
ค่ะ
เรียกคืนอย่างนี้ครับเรียกคืนต้องเป็นว่าตัวแม่ที่ยกให้พี่
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วพี่ประพฤติเนรคุณอันนี้ภาษากฎหมายนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
พี่ไม่ดูแลแม่
ค่ะ
พี่ทำร้ายร่างกายแม่พี่ประพฤติผิดเงื่อนไขที่ตกลงกับแม่เข้าข่ายประพฤติเนรคุณ
ค่ะ
แม่ต้องฟ้องเพิกถอนการให้
อืม
ฟ้องเพิกถอนได้ใช่ไหมคะ
มันถึงจะกลับมาที่แม่ ทีนี้ต้องดูว่ามีเหตุประพฤติเนรคุณหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็ขาดอายุความหรือไม่
เพราะเขาไม่ได้เลี้ยงเลยอะค่ะ
คือเขาไม่เลี้ยงเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
แม่เคยไปขอเขาไหม
อืม
เขามีแต่มาขอแม่
แม่ต้อง ถ้าเขามาขอแม่
ค่ะ
ก็แปลว่าแม่ยังอยู่ในฐานะที่ดูแลตัวเองได้แล้วก็ยังดูแลเขาได้เพราะฉะนั้นเมื่อแม่ไม่เคยขอเขาเขาไม่เคยปฏิเสธแม่เขาไม่เคยทอดทิ้งแม่
อืม
ไอการที่ประพฤติเนรคุณหมายถึงว่า แม่ยกให้เขาแล้วบังเอิญแม่เกิดอยู่ในฐานะที่ไม่มีทรัพย์สินแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้เขาดูแลเขาปฏิเสธไม่ดูแลเลยอย่างนี้เนรคุณ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าแม่ช่วยตัวเองได้เขาช่วยตัวเองได้บางทีเขาไม่พอเขามาขอแม่อย่างเนี้ยเขาไม่มีตรงไหนที่ประพฤติเนรคุณฮะ
อืมนะคะ
ตามกฎหมาย
ไม่ก็คือแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเองแล้ว
ครับ ก็คือมันไม่มีจุดไหนที่เข้าเงื่อนไขกฎหมายที่จะขอเพิกถอนได้
อ๋อ
อืมนะคะ
กรณีจะแบบเขาไม่เลี้ยงอย่างนี้ได้
ก็เขาไม่เลี้ยงก็ เขาไม่ได้ทำร้ายแม่ไม่ได้ด่าแม่ไม่ได้ทอดทิ้งแม่
เขาด่าไหมคะ
ถ้าด่ามีการแจ้งดำเนินคดีกับเขาไหมทำผิด
เขาด่า
ไม่มี
อาญาอย่างร้ายแรงต่อบุพการีหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่มี
ก็ไม่มีเราไม่ได้สร้างเงื่อนไขพวกนี้ไว้ก็จะไปขอเพิกถอนยากครับ
ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
อ๋อ
นะคะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะคุณจันเพญ
แล้วสมมติเราถ้าพี่น้องจะไปฟ้องก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
พี่น้องไม่มีสิทธิ์ครับถ้าเขามีภรรยามีลูกพี่น้องถูกตัดหมดครับ
ค่ะ
หรือคะ
ครับ
อืมนะคะเพราะโอนไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วนี่เขาจะมีหลานพ่วงอยู่กับเขาด้วยเขาจะมีสิทธิ์ไหม
หลานหมายถึงลูกใคร
ไม่ลูกของน้องชายเขาใส่ชื่อของลูกของพี่ชายเขาอะ
ลูกของพี่ชายค่ะ
ลูกของพี่ชายเขาจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมของเขาด้วยหรือเปล่า
เขาอยู่ในทะเบียนบ้านเขาเลยเขาอยู่
อยู่ในทะเบียนบ้านไม่ถือเป็นบุตรบุญธรรมครับเป็นแค่คนอาศัย
ไม่ ก็ใส่ชื่อเขาเป็นแม่เป็นพ่อ
ถ้าใส่เป็นแม่เป็นพ่อโดยข้อสันนิษฐานเเบื้องต้นก็ถือว่ามีสิทธิ์
ค่ะ อืม
แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่มีใครที่มีส่วนได้เสียไปร้องขอเพิกถอนว่าเขาไม่ใช่ลูกที่แท้จริง
ไม่เวลาเขามีอะไรเขาต้องให้เขาเซ็นแสดงเขาก็คงมีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ก็ถูกตัดออก ก็ถ้าจดทะเบียนเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรตอนนี้ต้องสันนิษฐานตามเอกสารก่อนว่ามีสิทธิ์
ค่ะอืม
ไม่ตอนนี้แม่เขาไปร้องกับผู้ดูแลมรดกใช่ไหมเขาต้องให้เขาเซ็นด้วยถ้าเขาเซ็นด้วยแสดงเขาก็ต้องมีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในขณะนี้ก็ต้องถือว่ามีสิทธิ์ครับตามเอกสาร
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อถ้าเขาจะไปแบ่งกับเขาเขาก็มีสิทธิ์แบ่งใช่ไหมคะ
ก็หนึ่งส่วนครับ
ก็ได้หนึ่งส่วนใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
อืม
นะคะ
อ๋ออย่างนั้นหกส่วนเลยใช่ไหมพูดถึงว่าถ้าแบ่ง
ก็จำนวนลูกบวกกับภรรยาบวกพ่อแม่
ค่ะ
อ๋อต้องแบ่งลูกเขาด้วยหรือว่าแบ่งเฉพาะแม่เขา แม่เขาหกส่วนแล้วแม่เรา
ลูก ไม่ครับลูกภรรยาและพ่อแม่ของคนตาย
ค่ะ อืม
อ่ะฮะ
นะคะ
ครับ
หารหมดนะคะ
หารหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะหารหมดค่ะ
หกหกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะนะคะ
นับจำนวนคนนะครับอาจจะไม่6ก็ได้6นะผมสมมุติ
อืม
เอาสมมติลูกเขาสามลูกเขาตกลงถ้าพูดถึงว่าน้องบุญธรรมด้วยอีกคนหนึ่งแบบก็ใส่ชื่อพ่อเขาชื่อแม่เขาแล้วก็เป็นสี่คน
ค่ะ
ก็ลูก 4คน
เท่ากับเมียเขาด้วยเป็นก็เป็นห้าคน
5 คนพ่อกับแม่ยังอยู่ไหม
อืม
แม่ยังอยู่แต่พ่อไม่อยู่
แม่อยู่พ่อเสียแล้วก็เป็น6
อ่า
ค่ะ
ส่วนครับเพราะว่าพ่อเสียแล้ว
ค่ะ อืม
ก็แม่ได้หนึ่งส่วนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะก็หาร
ใช่ครับ
อ๋อ
หมดเลยนะคะ
อ๋อแม่ได้หนึ่งส่วนที่ส่วนนั้นก็ได้เขาหมด
ครับ 1ส่วนจากที่แบ่งครึ่งให้ภรรยาเขาแล้ว
ค่ะ อืม
อ๋อแม่ก็ได้อีกหนึ่งส่วนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบ่งให้ภรรยาเขาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเหลือครึ่งหนึ่งนะแม่ได้1
ค่ะ
ใน 6 ของครึ่งหนึ่ง
อ๋อแม่ได้หนึ่งในหกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็คือ
ใช่ครับ
อ๋อ
หารเท่าๆกันนะคะคุณจันเพน
อ๋อ
ยังไงถ้าเจรจากันไม่ได้เรื่องนี้เอารายละเอียดนะครับไปปรึกษาทนายความ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ทนายความช่วยดำเนินคดีต่อให้
อืมนะคะแต่ว่าในเมื่อมันโอนเป็นชื่อของลูกเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่มรดกนะคะใช่ไหมคะ
ยังฮะยังไม่ได้โอนไปชื่อของ
อ๋อไม่ได้อืม
เป็นของคนตาย
อืมอืม
ก็คนตายนั่นแหละทายาทของคนตายต้องมาขอแบ่งกัน
ค่ะ อืมก็คือพ่อแม่เขาโอนให้ลูก
ก็อันนี้ถือว่าไม่ใช่ของแม่แล้ว
ถือไม่เกี่ยวแล้ว
เป็นของลูกแล้ว
อืมนะคะ
เป็นมรดกของลูก
แล้วถ้า อันนี้มันเป็นแบ่งเป็นส่วนๆแล้วแม่เขายังอยู่ก็คือแม่เขาได้หนึ่งส่วนแล้วลูกคนที่เหลือได้จากส่วนของแม่อีกหนึ่งส่วนหักแม่ตายหรือเปล่าคะ
แม่เขาได้ อันนั้นอีกขั้นตอนหนึ่งครับตอนนี้แม่ยังอยู่ถือว่า
อืม
ถ้าแม่แบ่งมาได้แม่ก็ได้
อืม
แล้วหลังจากนั้นลูกคนอื่นจะได้ไหมวันนี้ถ้าแม่ได้มาลูกคนอื่นไม่ได้นะครับเพราะถือเป็นทรัพย์สินของแม่
ค่ะ อืม
แม่จะยกให้ใครก็ได้ แต่ถ้าแม่ไม่ยกให้ใครเลยแล้วในอนาคตแม่เกิดไม่อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
ทรัพย์สินของแม่ก็จะตกกับลูกทุกคน
อืม
อาจจะวิ่งกลับไป
กลับไปก็ได้
คนที่ยังมีชีวิตอยู่
คนอื่น อืมก็อันนี้ก็ได้เหมือนกันด้วยนะคะมีอีกสายหนึ่งค่ะคุณสุขสมานะคะสอบถามเรื่องของรถยนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ครับครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
ค่ะอยากสอบถามนะคะว่าตอนนี้เราได้แฟนต่างชาตินะคะที่ซื้อรถเป็นชื่อของแฟน
อืม
ครับ
เพราะว่าแฟนมาทำงานอยู่ในเมืองไทย20กว่าปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ตอนเนี้ยแฟนซื้อรถในสองคันคือเขาซื้อรถในชื่อของเขาแต่ว่าพี่น้องของเขาที่ต่างประเทศ
จดทะเบียนกับแฟนหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ
จดทะเบียนหรือเปล่าคะจดทะเบียนกับแฟนหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้เราเป็นมัธยิดนะคะเราจดนิกากันคือทะเบียนสมรสของอิสลามนะคะ
โอเคจะอิสลามหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าจดโดยระบบของกฎหมายอิสลามก็คุ้มครองเหมือนกัน
อืมค่ะ
ครับ
ก็คือตอนนี้คือเราอยากทราบว่าถ้าลูกของเรายังเล็กอยู่เหมือนกันแต่ว่าพ่อ
ครับ